ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายกันไปนานนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ว่างครับวันนี้เราจะมารีวิว Line Rengaers ตัวใหม่นะ Line Rengaers ครับชื่อว่า MIKU นะครับซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ผมชอบมากคือผมเป็นคนที่ชอบ MIKU นะ ก็เออนั่นแหละชอบ MIKU เดี๋ยวให้ดู วันนี้ ผมเป็นคนที่ชอบ MIKU มากขนาดไลน์ผมยังตั้งเป็น MIKU เออ ก็ เรานอกเรื่องมาเยอะละเข้าเกมเลยนะ อีเวนต์นี้นะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะซึ่ง มั้งผมก็ไม่ได้อ่านอีเวนต์เหมือนกันอันนี้ผมใช้ซีรีส์ได้แล้ว เออคือผมปิดเสียงเกมไว้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้ปิด มั้ง หรือไม่ได้ยินเสียงไม่รู้นะครับใช้โปรแกรมหน้าจอนี้ก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้เออจริงๆนะ คือเน็ตมันช้าเวลาอ่านไปด้วยเล่นไปด้วยคือ ก็อธิบายไม่ถูกอะ โอเคนะ อ่ะเนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลยมันชื่อว่าอะไรโคอี้อะไรเนี่ย คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับซึ่งนี่ไง ลินนะครับ การแจกลินนี่ครับสโนมิคุครับแจกสติ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวเราไปโหลดกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากตัวผมก็มีอยู่แค่นี้ซึ่งผมเล่นใหม่นะครับเออถ้าใครติดตามผมจริงเขาจะรู้ ว่าผมเล่นไม่ดิกูไม่เคยลงคลิป Line Rengaers เลย คือลายนี้ลายใหม่นะลายเก่าของเล่นผมแม่งโคตรโหด ก็คือผมได้มาสองตัวนะคือสโนมิคุกับ ลูกะอ่ะ ซึ่ง สองตัวนี้นี่เป็นอะไรที่แบบผมชอบมาก คือไม่เว้ยคือผมไม่ค่อยชอบผมชอบสโนมิคุเว้ยแล้วก็ MIKU แต่คือผมได้แค่สโน เข้ามาอ่าน skill ก่อนนะครับอย่างแรกนะครับร้องเพลงทำให้กำลังใจบวกเอไว้ด้วยความรู้สึกเพื่อเพื่อสร้างผลด้านบวกให้กับพรรคพวกในบริเวณเพิ่มพลังป้องกันในบริเวณบวก สองพัน ใช่ป่ะ สองหมื่นห้าพัน เป็นเวลา สิบสาม วิแล้วก็เพิ่มพลังป้อง เพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ในบริเวณ สองหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะเป็นเวลา สิบสาม วินะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้เติมซึ่งลูกะนะครับ ลูกะ skill คือเพิ่มความเคลื่อนที่อีก skill นึงคือสร้างความเสียหาย บริวารลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูลง คือถ้าเกิดอัพเป็นขั้นสูงอ่ะเออ คือไม่น่ารัก มาก คือเป็นตัว limited อะผมอัพยาก ก็เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับนี่นะครับ พลังโจมตีต่อวินาที สามหมื่นห้าพัน นะครับบวก สองหมื่น ก็คือบวกไปแล้วใช่ไหม จะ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 ไม่โอเคเราจะไม่บวกแล้วก็บวกกันเอานะ ซึ่ง เลือดก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เยอะ ก็ป้องกันก็เยอะพอสมควรนะ หมื่นเจ็ด ไม่เจ็ดแปดหมื่น อืม ป้องกันก็โอ้โห ป้องกันนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะคือของที่ผมใส่ เออ อัตรา critical บวก สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ คือของที่ผมใส่อะ เนี่ยแหละ อันนี้แหละ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ใส่นะ ซึ่งอันนี้ คือที่ผมไม่ใส่นะ เพราะว่าไม่มี เนี่ย มีแค่เนี้ย แล้วก็พลังป้องกันด้วยอัตราการหลบหลีก คือผมจะเอาไปใส่ให้ตัวแท้งไง แต่คือตอนนี้ไม่มีแบบตัวที่แบบว่าแท้งแบบแน่นอนเนี่ย ตัวหาเหวแล้วก็ไม่รู้ โอเค มันจะเป็นเซตนี้นะ ซึ่งผมเล่นใหม่อ่ะ แล้วมีทีก็คือว่ากูเล่นใหม่ โอเค นี่ฮะ ตัวมีแค่นี้แหละ เออ เล่นใหม่ แล้วก็ โอเคเราจะไปดูใน stage นี้กัน ซึ่ง โอเคครับ ด่านร้อยเก้าจุดเจ็ดไปเลยนะครับ โอเค เราใช้เพื่อน แปดสิบแปดนี่แหละ ใช่ไหม ซึ่งเป้าหมายของเราคือมารีวิว MIKU เออ MIKU ไอ้สโน MIKU ไม่ใช่ MIKU เออคือกูรีวิวแม่ง เออ นั่นแหละตัวหาอะไรก็รีวิวแม่ง คือ ไลน์เก่าผมแบบไงคือจำรหัสไลน์ไม่ได้นะเลยต้องเริ่มเล่นใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็คือไม่น่าได้รีวิว เออ มันป้อมน่าจะแห่ก่อนนะ หรือเปล่า โอเค เราจะมารีวิวตัวแรกนะครับ สโน MIKU ซึ่งตัวนี้นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอด คือผมชอบ ชอบตรง แต่ผมได้รีวิวไหมเนี่ย นี่ครับ ถ้า นี่ ใช้อยู่ตรงหน้าป้อมแล้วท่าเดิน ตีตีต่อแตกต่อแตก <laughs> คือมันน่ารักเว้ย เออ คือผมชอบ MIKU อยู่แล้วไง เป็นอะไรที่แบบสุดยอด เสียงมาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือ นี่ ผมจะรีวิวตัวหนึ่งอะเฮ้ย คือเพื่อนแม่งโหด นี่ครับ อันนี้ skill วิ่งเร็วใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง เออ ก็โทษทีช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนี่จำไม่ว่า นี่ครับ skill มัน เห็นไหมครับ ก็ คืออย่างที่เห็นนะ คือมันก็ตีเบาพอสมควร มันไม่เชิงตีเบา มันก็ตีแรงอยู่อะ เออ แต่ตัวมันก็บางพอสมควรนะนะ ก็ถ้าเล่นก็เล่นให้ถูกแล้วกันนะครับ อืม นะครับ เราจะMIKUลง พี วี พี นะครับ ซึ่ง สุดยอด ไม่รู้ว่าเราจะแพ้ พี วี พี นี่คือผมไม่ได้เล่นเลย เอาจริงๆนะ ตรงๆ เออ ไม่ โหดไปนะครับ ซึ่งเราบอก คือเราจะไม่บอกกับตรงว่า เออ นี่ คือแบบ เอ้ย บางคนนั้นเอ้ยพี่ เอ้ยมึง เฮ้ย คือมึงเจอตัวกากไปปะคือมึงรีวิว คือคือกูแค่มารีวิวไง เออ คือกูมารีวิวคือกูผิดเหรอ อ่าจะ ฟีด ฟีด มันฟีดมานะครับ เราต่อให้มันตีป้อมเราก่อนครับ ซึ่งผมอัพแร่ให้เต็มเวลเจ็ดก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่ส่งตัวไปเลย สักตัว ก็มันก็ตีเข้าอ่ะ เออ มันก็ตีเข้า ไม่ใช่มันตีไม่เข้า ก็ปล่อยเข้าไป เอาไปตัวหนึ่งก็ได้ เออเดี๋ยวก็ถ่วงเวลาละ ทำให้อัตโนมัติก็เพราะว่า คืออัตโนมัติคือมันจะแบบส่งตัวนี้มาอย่างเดียวเลย ทำให้อัตโนมัติก็ต้อง เอ้ย ขออภัยด้วย จะมารีวิวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่เห็นอยู่ ไม่ตายหรอก เออ มันเป็นตัวที่อึดอะ โอเคครับ เราถึง โอเค ได้ผมตันแค่นี้นะ โอเค เราจะเอาตัวอะไรก่อนเนี่ย ตัวนี้นะ ใช้ได้เยอะกว่า นี่ครับ skill ก็จะวิ่งมา ตื้อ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 คือถ้าตีแม่งอินดี้มาก ตื้อแบะ เหมือนจะแรง เหมือนจะแรง แต่ก็แรงอยู่ นี่ครับ ตีกระจายครับ เหมือนโคอี้นะครับ MIKU เหมือนโคอี้นะเราจะมารีวิวสองตัวเออ คือเนี่ยตายหาแล้วป้อม ป้อมแตก ก็คือ มันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันประมาณนี้ คือ MIKU เนี่ย อืม ก็ประมาณนี้แหละ มัน อ่ะ เอาโหดๆนะก็ได้ ก็คือมา เราจะมาลง พี วี พี กัน ดูให้ดูนะว่า คืนนี้อัพเต็ม วันนี้อัพไม่เต็มนะครับ นี่เวลร้อยสาม โอเคชิบหายโหด คือ ตะกี้ คือผมเกลียดไอ้ตัวเนี้ย คือมัน คือผมเกลียดมันมากเลย เฮ้ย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 ใจเย็นดิ โอเคนะครับ เราส่งตัวนั้นไปก่อนนะครับ จะมาดู MIKU กันนะครับ ก็คือโดนพายุพัด โอเคครับ เราเพิ่มเกาะไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆคือมันตีไม่เข้าหรอก อืม เดินเขาอี เชี่ยโอ้ยมึงเดินมานี่ยุงกัดกูเลยเนี่ย สวัสดี ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับซึ่งอ๋อชนะแล้วเหรอ อ่ะ ก็คือว่านะครับ คือ ก็รู้สึกไม่ไหวอะคือผมจะได้เสือเดี๋ยวไว้ได้เสือขาวจะมาพาทุกคนลง พี พี สมสะสมใจให้เยี่ยมเห็นมีคู่ ใช่ไหม ที่มันได้มีคู่อะ ก็ ถ้าบวกกันจริงๆก็ไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวจะลองดู คือ ก็คือว่านะครับ ก็จะบวกให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่บวกกับ master ซึ่งตอนนี้คือผมยังไม่ถึง master นะครับคืออันนี้ขออนุญาต อนุญาตส่งตัวแบบอันน่าจะ ก็ต้องความจำเป็นนะอันนี้ไม่ได้รีวิวไม่ครบแต่ผมจะรีวิว คือเราซื้อสูตรนะครับเอาตรงๆนะครับอันนี้ผมมาแนะนำสูตรกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิป สูตรการ เล่น Ranger แบบตัวกากคุณก็สามารถผ่านด่านได้ ซึ่งนะครับ เราจะเอออธิบายคลิปหน้าแล้วกัน โอเคคลิปนี้เรามารีวิว MIKU ตอนนี้ไม่ที่ MIKU ครับ จะไม่เน้นเลย คือเห็นไหมตีไม่เข้าคือพลาดรัวๆครับถ้าผมใส่ของคือผมยังไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้โอ้ MIKU ตีครั้งเดียวหายหมด เนี่ยครับ MIKU ตัวเดียวก็เหลือ เหลือเลย อ่ะเราจะ MIKU สองตัว เพื่อความชัวร์นะครับ โอเค มันแช่เรามานะครับคือ สูตรนี้ผมบอกเลยนะครับว่า นี่วิ่งมาแล้ว คือเออเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน คือผมจะมารีวิวคลิปหน้าอันนี้เรามารีวิว MIKU ครับเราอย่านอกเรื่องกันดีกว่านะแต่ผู้ชมจะด่าเอาเฮ้ยมึงนอกเรื่องอ่ะเออเฮ้ยมึงสาระหน่อยดิเอออะไรแบบนี้ครับซึ่งไม่เคยโดนด่าไม่มีใครมาเม้นด้วยคืออยากอ่านเม้นมากครับตอนนี้แต่ไม่มีใครมาเม้นไง ก็ ที่เห็นครับ MIKU สองตัวนี้นี่ก็ ถือว่าได้นะครับเดี๋ยวไว้ผมได้ MIKU อีกตัวหนึ่งผมจะมารีวิวให้ดูนะซึ่งนี่ผมเอาไม่เต็มด้วยเอามาเล่น เล่นเอาลง พี วี พี เลยนะครับ เพื่อความเร็ว ก็คือ อันนี้อ่ะระหว่างอัตโนมัติผมจะอธิบาย MIKU สองตัวนี้ครับเป็นสายตีไกลแล้วก็ไม่ไกลอยู่กลางๆครับประมาณเท่ากับ โคอี้เท่ากับโคอี้ ซึ่งสโน MIKU เนี่ยครับมันจะตีไกลแล้วมันจะกระจาย เข้าใจไหมเข้าใจผมใช่ไหม มันจะกระจายออกเออ คงจะเข้าใจ เลื่อนแรงไง ยังครับอยู่ที่เก้า คือ คือทำไมผมต้องเลื่อนนี้เออผมบอกไม่ไหวนะ ซึ่ง ด้วยตอนที่เราเวลกว่านี้ครับและตัวเราก็อย่างนี้ คือเราจะไม่บวกเราจะแบบประมาทครับเพราะว่าการตก พี วี พี นี่เป็นอะไรที่เหี้ยมาก คือแบบ ยังไงอะ ไม่เว้ย แล้วก็อ่ะอันนี้ผมมาให้ดูเลยคือ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมครับไอ้พวกตัวกากเนี่ยที่มันเอามาเนี่ย มันมาแค่ป้องกันครับ เราจะอัพได้ คือผมแนะนำครับถ้าเกิดเป็นไปได้ครับอย่าเจอพวกนี้เลยนะเพราะว่า คือด้วยความที่มันใช้อะไรผลึกน้อยใช่ไหม มันสามารถส่งตัวมันได้รัวๆถึงแม้มันจะเป็นตัวหนึ่งดาวสองดาวอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือว่ามันก็โหดอ่ะ เออเข้าใจผมใช่ไหม คือมันก็โหดอะนะ แต่คือมันโหดไม่เท่า MIKU น่ารักด้วยครับคือเหมาะกับผมอะถามว่า ผม โหลดสติกเกอร์มาอย่างเรียบร้อยแล้วครับ คือไม่เหลือที่อะไรเลยคือแบบ ชอบชอบ MIKU คือเห็นได้ครับจากรูปทางโปรไฟล์ไลน์ครับอันนี้โปรไฟล์เฟซยังถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี Line ไว้ให้ด้านล่างคลิปลิงก์คลิปชั่นครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวไว้ก็สามารถทักมาคุยกันได้ครับถ้าผมว่างผมจะไปตอบนะครับซึ่ง ก็จะมีกิจกรรมมากมายครับโพสต์ลงในเพจเฟซบาบาบาโพสต์ลงในเฟซนะครับ ก็สบายโพสต์ลงในเฟซแล้วชิวๆสองตัวนี้พอ จะมาอธิบายต่อนะครับคือด้วยความที่สองตัวนี้เป็นตัวบางครับเราต้องเอาแท้งมาไว้หน้าเออแท้งมาไว้หน้าใช่ไหม เพราะว่าสองตัวนี้มันตัวบางมากครับคือถ้าเกิดว่า โดนพวกออต้าตีก็ประมาณถ้าติดคีย์ก็ครั้งเดียวก็ล่วงได้ ก็มันก็ล่วงได้ครับถ้าติดคีย์ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวติดคีย์แค่ครั้งเดียวนะครับสามารถล่วง ยังไม่ขึ้นอีกอะ คือผมจะพยายามจะไม่เจอพวกเวลสูงๆนะครับ ไอ้ธงตัว M เนี่ยครับไอ้ยิ่ง S นี่ยิ่งหนักครับเพราะว่าผมยังไม่ถึงนะเดี๋ยวเอาไว้ผมถึง M ก่อนนะครับผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับอันนี้ก็ไม่ไหวครับมันมีตัวสตันครับวิธีการดูง่ายครับจะเจอคนไทยครับผมบอกเลยครับเจอปุ๊บนี่มันตีเราคืนแน่ครับไม่ต้องห่วง ก็ อันนี้ก็พอได้นะมีตัวแบบแท้งหนึ่งตัวใช่ไหมเราก็มีแท้งหนึ่งตัว ตอนนี้ผมอัพเพิ่มไปแล้วนะครับ ก็ เนี่ยส่งตัวแทนมาก่อนนะครับ สูตรเรา นี่อธิบายสูตร เนี่ยจะได้ตัวนี้แบบออต้า เออ คือ คือสูตรผมนะครับ จะส่งแท้งออกไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าแท้งนี่มันสำคัญมาก ซึ่งเราต้องแช่ป่ะ เฮ้ย ไม่ต้องแช่ดิ เราต้องแช่แล้วแหละครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่าเจอพวกมันเลย เพราะว่ามันอันตรายมาก โอเค เขาเอามาตัดแล้วนะครับ ก็ ดูเหมือนว่า มันจะปรับอมตะให้เร็วขึ้นป่าวะ หรือว่ามันโดนสายฟ้า อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ตัวแท้ง ขอเอาตัวแท้งมาก่อนนะครับ ซึ่ง เรา เขาก็อมตะธรรมดานะครับ ซึ่งเราไม่ไหวครับ เอ้ย ไม่ไหวจริงนะเนี่ย เดี๋ยวคนหาว่าผมแบบ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย แพ้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ได้ตั้งใจจะแพ้นะ เฮ้ย แต่คือมันแพ้จริงๆอ่ะ เออ ให้ทำไงอ่ะ โอเคครับ เอาแท้งมาอีกตัวหนึ่งครับ ไปยืนหน้า ซึ่งMIKUนี้มันบางมาก เห็นไหมครับ โดน missile ครั้งเดียวแม่งก็ลอยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 โอเค โอเคนะครับ คือ เออ ว่าอมตะให้ เร็วขึ้น เพราะว่ามันเกรียนมากครับ อมตะ คือแบบ เออ คือมันเกรียนอ่ะ ให้กูพูดยังไง คือมันเกรียนมาก เราก็อย่าประมาทนะครับ ซึ่งเราน่าจะแพ้ได้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับ โอเคครับ ต่อแพ้ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือกับว่ามา เดี๋ยวค่อยไปปั่น พี วี พี ต่อ <laughs> ซึ่ง ก็MIKUก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นจริงนะครับ ก็ ก็คือผมทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้แล้วกันนะครับ ซึ่ง ก็แบบไม่ได้โหดอะไรมากมายหรอก เออ คือทิ้ง ไอ ดี Line ไว้ให้เอาไว้ถามได้ครับ ทุกเรื่องครับว่าจะลงคลิปวันไหนอะไรนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ด้วยMIKU ลาก่อน โอเค โอเคนะครับ เราก็จะลากันไป ก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ไว้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม